สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะช่อง Sek Food ค่ะ ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำถั่วเขียวต้มน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะสรรพคุณแก้ร้อนในค่ะ ทำกินเองก็ง่ายค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะแอดใช้ถั่วเขียวอยู่ที่ สามร้อย กรัมค่ะ ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็แช่ทิ้งไว้นะคะ ประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะทำการต้มน้ำให้เดือดค่ะ เราใช้น้ำเปล่าอยู่ที่ สอง ลิตรนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบเตยอยู่ที่ ห้าถึงหก ใบค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะนำถั่วเขียวนะคะ ที่เราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้ว แช่น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ต้มให้ถั่วของเราสุกค่ะ อันนี้ก็เดือดประมาณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ตักฟองออกด้วยนะคะ ต้มจนกว่าถั่วของเราจะมีความสุกแล้วก็ความนิ่มตามที่เราต้องการเลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ถั่วที่เราต้มไว้นะคะ ก็สุกตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ลองชิมดูค่ะ ว่าเราชอบความนิ่มความสุกประมาณไหนนะคะ อันนี้แอดก็ใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กรัม ใครชอบหวานกว่านี้อาจจะเพิ่มเติมลงไปได้ หรือว่าจะลดปริมาณน้ำตาลลงมาได้นะคะ ลองชิมดูก่อนค่ะ เกลือป่นค่ะ ครึ่งช้อนชา จากนั้นนะคะ เราก็จะต้มให้น้ำตาลแล้วก็เกลือค่ะ ละลายค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปเสิร์ฟกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักถั่วเขียวนะคะ ใส่ถ้วยไว้ค่ะ ถ้าใครทำค้างคืนไว้นะคะ แล้วก็นำมาทานเนี่ย มันจะเข้าเนื้อกว่านี้นะคะ โอเคค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถั่วเขียวต้มน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ สามารถแก้ร้อนในได้ค่ะ ก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ช่อง Sek Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ